พี่น้องครับ ย่างไปย่างมา มาพ้อเห็ด จบเกียร์เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับผมพี่น้อง นะครับ อุ้ย เกือบบ่พ้อครับผมพี่น้อง เกือบเฒ่าศาลา <laughs> สวัสดีครับ บ่าวบอยขอสวัสดีพี่น้อง FC บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยมากับพี่หัวดินครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สองอ้ายน้องก็พากันมาลุยดงคือเก่าครับ น้องเมฆน้องไอ้นะครับ น้องไอ้ก็มาแล้วล่ะครับผมพี่น้อง ว่าพ่อบ่สำบายเพิ่นก็เลยมาซอยเวียกนะครับ ซอยเวียกบ้านซอยอันใดนำนะครับผมพี่น้องครับ จังใดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับ อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปาลูกหลานเด้อครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ แล้วก็พี่หัวดินถิ่นอีสาน น้องเมฆน้องไอ้ 7 นาทีอีสานพาเลาะนำครับผม มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันครับผม ว่าสิโชคสิหมานสิพ้อเห็ดบ่ครับผมมื้อนี้ครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 2 แม่นบ่พี่หัวดิน
แม่นครับ วันที่ 2 ครับ
วันที่ 2 ครับ เดือนกันยานะครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ เผิ้งไข่ดอกงามๆครับ ครับผม ดอกงามๆเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้องดอกหนึ่งครับ มันเหมือนกันครับ เห็ดอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ เห็ดเผิ้งแขกบ่ครับผมพี่น้อง โอ้ย ดอกแบบนี้ครับ เห็ดเผิ้งแขกครับ เห็ดเผิ้งแขกดอกนี้ครับผมพี่น้อง ปาด ของแซ่บเด้อครับนี่ครับ เห็ดเผิ้งแขกครับ บ่าวบอยแฮงอยากได้พ้อหมู่ใหญ่ๆครับผมพี่น้อง แขนเพิ่น เวลาแกงเพิ่นสิแขนดีครับผมพี่น้อง นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ย ออกหน่อยเถอะพี่น้อง เบิ่งนะครับ พ้อเห็ดปวกจุ่มหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ อีกครับ เฮ้ย ผมพี่น้อง กำลังเป็นหัวออกครับผม พี้ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง เมื่อวานนี้เอาเสียมมา บ่าวบอยกะเฮ็ดเสียมเสียพี่น้อง
ดอกที่ลักออกนะ
เบิ่งดอกเพิ่นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกครับ นี่ เฮาบ่ต้องเอาดินมันขึ้นมาครับผม มันก็ยังอยู่คือเก่าครับ
ครับผม
ครับ ครับผม อีก จุ่มนี้ได้อยู่ดอกครับ 10 ดอก <laughs> นี่ครับ เฮางัดดินแค่นี่ เฮาก็ตบใหม่คือเก่าครับ
โอ้ ดอกสองดอกครับพี่น้อง
ดอก ครับ ผม ครับผมพี่น้อง อนาถาแท้พี่ ดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่
ครับผม
ครับ ดอกนี้พี่น้อง สิออกเป็นหมู่เนาะพี่น้องดิน ครับ
ก็ต้องจับมือเลย
เนาะ พี่น้อง พออีกแล้วครับ นี่
แนมบ่เห็นพี่น้องผม
นะครับผม
ดอกน้อยๆ ครับ
ถอดเสียนเลยพี่น้อง
พวกเขาดอกก็เป็นสิละครับ บางหม่องก็ดอก
บางหม่องเพิ่นก็ดอกใหญ่อยู่เด้ครับผม เพิ่นครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่มีอีกบ่พี่หัวดิน จุ่มนี่ขึ้น ซ้ำนี่ก็พี่น้อง
ครับผม
ครับ เห็ดเผิ้งเขากำครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขากำครับ แกงหวานๆ ครับผม พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งเขากำอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆ เลยครับ ว้าว ดอกสวยๆ เลยครับผมพี่น้อง แบบแข็งเลยครับผมพี่น้อง บีบบุ้มๆ เลยเด้อครับ ดอกเพิ่นหนานะครับผม หนาแล้วก็แข็งนำ อีกดอกหนึ่งเพิ่นเฒ่าแล้วครับผมพี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้อง อุ้ย มาจบพ้อกันตอนอายุ 80 <laughs> โอ้ ยังได้อยู่ครับผมพี่น้อง อาจสิแดดส่องอยู่เด้อครับผม ดอกมันยังงามๆ อยู่ครับ ครับ ดอกนึงครับ นี่ เห็ดเผิ้งเขากำครับ เห็ดเผิ้งเขากำหรือเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยนะครับ รสชาติมันสิหวานๆ ครับผม เห็ดไข่ดอกนึงครับ เห็ดไข่โพนครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับผม มึงแน่พี่น้อง ฮอยปวกฮอยแมงเพิ่นเจาะครับ มีเหลือแต่หัวครับผมพี่น้อง พี่น้องผม พี่หัวดินก็เก็บอยู่เครื่องบนครับผม มึงนี่พี่น้อง สมซื่อครับ <laughs> เขาดอนะครับ พี่หัวดินจิ้มเอาอยู่ข้างบนครับผมพี่น้อง ห้าหกดอกครับทั้งเทิง คนเดียวทั้งเทิงดอกตุ่มๆ บ่ มันอยู่หม่องหันหม่องนึงแล้วก็หม่องทั้งเทิงพุ่น เดี๋ยวนั่นๆๆ นะครับผมพี่น้อง โอ้ น้ำครับ ฮะ พี่หัวดินเห็นอีกแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ เนาะ เห็ดปวกขอดอ พุ่นน่ะ อ้ายอยู่ใต้อันขา
สมซื่อพี่น้องเอ้ย
ข้างขาพี่หัวดินนะครับ แม่นสามดอก พี่น้ำบ่าวบอยมีดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง <laughs> ดอกกระดออีหลีพี่น้อง ดอกทีละหน่อยๆ ครับผมพี่น้อง ชึบชึบ หาสิออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง ครับ ปื๊ด พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เห็ดเรานะจ๊ะ
ตัวน่ะ ตาเลี้ยงกันไว้พี่น้องผม
โอ้ย
นะครับ
เบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง เก็บเลย
เก็บนะครับ
เดี๋ยวปนเลยครับ
โอ้ย อ้อมป่าอ้อมดงพี่น้อง ได้ปนแล้วครับ
ดอกนี้แฮงงามพี่หัวดิน โอ้ ดอกนี้เห็ดจุปุอยู่กันพี่น้องเอ้ย เขียวปื้อๆ ครับ เดี๋ยวให้พี่หัวดินมันเก็บครับผมพี่น้อง
โอ้ย เบิ่งนะ
โอ้
เขียวปื้อๆ เลย
พี่หัวดินเก็บเอาเลยนะ นี่พี่น้อง ก็แม่นครับ
ครับ
นี่ไปจี้ครับ มาเสียบไม้จี้ครับผมพี่น้อง
พอได้ปนครับ ได้ปนมาบอย
เก็บเอาเลยพี่หัวดิน ดอกงามๆ พี่น้อง พุ่นๆ ดอกนึง
พอได้ปน
ดอกนึงครับ โอ้ ตรงนี้ครับ พี่น้อง ดอกงามๆ ครับ อันนี้เห็ดหน้าขาวครับผมพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดเด้อ เห็ดกินเด้อครับนี่ เห็ดหน้าขาวครับ หน้าขาวหนึ่งดอก แล้วก็เห็ดไข่หนึ่งดอกจ้า นะครับผม ดอกงามๆ ครับพี่น้องครับ เห็ดขาวแป้งครับ เห็ดหน้าขาวครับ ครับผมพี่น้องครับ เห็ดผึ้งเทียนไข่ครับ ดอกตุ่มๆ ครับผม สองดอกครับ ฮะ ดอกงามเลยเตะ เบิ่งครับผมพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ แกงหวานๆ ครับผม เห็ดหยังครับผมพี่น้อง
ใช่ครับ บ่าวบอย
ปาด สามดอกพุ่นน่ะ พี่ห้อยดิน
สอง
ข้างในมีดอกหนึ่ง ดอกตูม ข้างในดอกตูมดอกหนึ่ง
เห็นบ่
เบิ่งเบิ่งครับผมพี่น้อง โอ้ ได้ป่นใหญ่เลยครับผมมื้อนี้
ข้างในก็มีบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ตัด เฒ่าพ่อเพิ่นมาหาเห็ดนะ เฒ่าพ่อที่เคยเห็นกันกับเฮาในดง
โอ้ย สองดอก ว้า มีอีกสามพุ่นพี่น้อง เอาใส่นำกันมื้อนี้ เอามากะต่าเดียวกันครับ
ครับ <laughs> พี่น้องครับ เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ เห็ดเผิ้งแขครับ นี่ ก็บ่าวบอยสิฮู้ว่าเห็ดเผิ้งแขกินได้ แล้วก็กินแซ่บนำครับผมพี่น้อง คือเฒ่าพ่อครับ เพิ่นเป็นคนแนะนำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาพ้อเพิ่นอยู่ดงตลอดเลยครับ
นั่นแหละ กินได้เลยแหละเห็ดอันนี้เนาะ
กินแบบแซ่บเลยพ่อนี่
แม่น ปุดๆ แล้ว
จนติดใจครับ จนลูกติดใจเลยล่ะ
เออ เห็นบ่ปีกาย หลายๆ เด้อ พักกัน
อุ้ย
เออ
บ่จาก พากันบ่จากนะครับ ถ้าพ่อเพิ่นก็เก็บเอา เก็บเอาบัดนี้ ครับ ยังไม่ได้มีอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ นั่นเห็นบ่นั่น อ้ายข่อยลืมเสียมอีกแล้ว
บวกเขาดอเนาะพ่อเนาะ
นี่เห็ดเผิ้งชนิดนี้นะครับผมพี่น้อง กินแซ่บแซ่บด้วยครับผม แกงแซ่บครับ เบิ่งสีเพิ่นครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งเทียนพี่น้องดิ เผิ้งเทียนไข่ครับ นี่ดอกเพิ่นสิเป็นสีเหลืองๆ ครับ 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 ดอกบานเพิ่นครับผมพี่น้อง นี่ดอกบานเพิ่นครับ นี่ ดอกบานเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่กินได้แน่นอนครับ เพราะว่าหัวแมงเพิ่นกินนะครับ นี่ครับ ลักษณะดอกแบบนี้เด้อครับผม คันพี่น้องไปพ้อไปเห็นก็เก็บเอามาเลยครับ นี่ครับ กินได้แซ่บพร้อมครับผมพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้อง เหลียวไปเห็นเป็นดอกขาวๆ ครับ บ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยังครับผมพี่น้อง สงสัยสิเป็นเห็ดเผิ้งเทียนไข่ ดอกงามๆ ตุ่มๆ แล้วครับผมพี่น้อง โอ้ อีหลีครับผม ดอกตุ่มๆ เลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ดอกตุ่มๆ เลยครับพี่น้อง นี่ อันนี้บ่แม่นเชื้อราเด้อครับ ดอกเพิ่นแบบนี้เองครับผมพี่น้อง ถ้าเพิ่นบานกว่านี้ดอกตรงนี้เพิ่นสิออกเหลืองๆ นะครับ นี่ตัวนี้ก็เริ่มออกเหลืองแล้วครับผม ครับ มาครับผมพี่น้องครับ เผิ้งไข่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกเพิ่นบานนะครับ เพิ่นจะออกสีเหลืองแบบนี้นะครับยังชัดเจนเลยครับผมพี่น้อง ครับดอกแข็งๆเลยครับผมพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ้งลักษณะของเห็ดนะครับผมถ้าพี่น้องนะครับ ไปเก็บเห็ดเราพ้อแบบนี้นะครับ เก็บเอาเลยนะครับผมพี่น้องครับ ดอกเพิ่นสีแกงหวานแกงแซ่บครับผมพี่น้องครับ เห็ดมันปูหมกอีกแล้วครับ เห็ดมันปูใหญ่ครับเอาไปหมกครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ในหมกหน่อยนึงก็ไปหมกใส่หน่อไม้ครับผม ครับดอกสวยๆเลยครับ โอ้ย ซุมนี้พี่น้องเกือบเปื่อยหมดครับ โอ้พี่น้องเบิ้งขาอีกฝั่งหนึ่งครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับผมพี่น้องโอ้ยขาแบบใหญ่เลยครับพี่น้อง ผมนะครับ เพิ่นอันนี้แหละครับผมเพิ่นขนาดเพิ่นอันนี้เพิ่นยังเป็นกาบเป็นกาบแบบดีเลยครับ ครับ พอดีในหมกหน่อยนึงครับเอาไป หมกใส่กับหน่อไม้ครับผมพี่น้องนะครับ ดอกงามๆเลยครับผม พี่น้องครับ ย่างไปย่างมามาพ้อเห็ด โยบเกียร์เลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งครับผมพี่น้อง นะครับ อุ้ย เกือบบ่พอครับผมพี่น้องเกือบเถาซาลา <laughs> นะครับผม พี่น้อง โอ้ยพอดีไปแกงใส่กันครับผมพี่น้องครับ โอ้พวกนี้ของพี่น้องหัวหักหัวค้อนหมด ครับผม มาเก็บกันครับเดี๋ยวเอิญพี่หัวดินมาเก็บกันก่อนครับผมพี่น้อง พี่น้องผม
นะครับผม
พอได้ปนใส่กันครับผมพี่น้อง ดึงกันเลยพี่หัวดิน คือสิดึงได้อยู่ดอกคือ <laughs> ไปเปิดหัวนั่น บุด บุดตกใจ เอ้าบ่เห็นเห็ดไข่ดอกนั้นพี่น้องอู้ดอกแบบงามเลย
ไอ้เหมียงโทรมามันได้เห็ด
เห็ดหยังอ่ะ
ปวกกระโด
บ่ ได้อยู่ไสนี่
บ่ฮั่นหรอมาถามปวกแดงพี่น้องครับ
พี่น้อง ขาเพิ่นอันนี้ละขาเพิ่นอันนี้ละอ้ายดึงเอาโลด ดึงเอาโลด เบิ่งในพี่น้องโอ้ยเบิ่งในตาเสียดายครับ
เฮ้ย
ขาเพิ่นอันนี้พี่น้อง เหลือแต่ขา ดอกเพิ่น
ครับ
อันนี้หมด
หลุดเบิดละ บ่าวดินสิไปเก็บเอาเห็ดไข่อีกดอกนึงครับ อยู่ข้างบ่าวดินครับ
เห็ดไข่บ่าวบอยบ่เห็น งามนะครับ นะครับ เบิ่งพี่น้อง เห็ดไข่ดอกนั้นครับ
ดอกงามเลยบ่าวบอย
โอ้ย ครับผมพี่น้องครับ นี่ก็มาสรุปผลงานของบ่าวบอยกับพี่เฮาดินนะครับ นี่ครับ หาร่วมกันก็ได้อยู่เด้ครับผมพี่น้อง กะตาหนึ่งเลยจ้า ดอกงามๆเนาะพี่เฮาดิน เห็ดไข่ก็ได้หลายครับ เบิ่งดอกไข่ เบิ่งดอกไข่ <laughs> เบิ่งเห็ดไข่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ ดอกตูมก็หลายครับผม อันนี้ก็
ได้เกือบ 10 ดอก
เห็ดขาวดอ <laughs> ปวกขาวดอครับ
ปวกขาวดอมันออกหลายพี่น้อง
ครับผม ดอกสวยๆงามๆครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆครับ ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อที่เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ ทีมงานกระท่อมน้อยสามหลังครับ บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน พี่เฮาดินถิ่นอีสาน
ครับผม
น้องเมฆ น้องไอเจ้าหน้าที่อีสานพะเลาะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจครับ ถามไถ่อาการของคุณพ่อมานะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ น้องไอกับน้องเมฆอยู่ในดงครับ กำลังสิย่างออกมาครับผมพี่น้อง
พอกันแล้วครับพี่น้องครับ
น้องเมฆโซ่แน่ น้องเมฆ
จ้า
น้องเมฆโซ่แน่
มาทีหลังหมู่
<laughs> น้องเมฆเอากระตามาเบิ่งแหน่ เห็ดปวกขาวดอเลยเว้ย ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ พี่น้อง น้องเมฆพ้อเห็ดปวกขาวดอกับบ่าวอ้อยครับ นะครับ ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้อง ตื่มร่วมกันครับ กับของบ่าวบอยกับของพี่เฮาดินครับ ครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็
เป็นหมู่เดียวนี่
ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผมพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนเด้อครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ กระท่อมน้อยสามหลังครับ บ่าวบอย พี่เฮาดิน แล้วก็น้องเมฆน้องไอครับผม นี่ครับผลงาน มื้อนี้สองคนกับพี่เฮาดินครับ
เห็ดไข่ป่นบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
แล้วก็ไปตื่มใส่กับน้องเมฆน้องไอนำครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน พบพ้อกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ